สวัสดีค่ะ มาเดินหาเห็ดมาเดินดูเห็ดอีกแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีก็มาเดินดูเห็ด อาจจะเจอเห็ดหูหนูบ้างนะคะ ถ้าไม่เจอก็จะเดินหาพวกผักป่าต่างๆ เช่นพวกหอมป่าพวกกระเทียมป่าแล้วก็ใบลีกอะไรเผื่อมีผักอื่นๆโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วคิดว่าน่าจะเจอบ้างแหละ เห็ดหูหนูไม่มากก็น้อยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ท่านผู้ชมทุกท่านนั้นเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะโอ้ น้ำใสๆค่ะ เห็นใสๆแบบนี้บ่เคยเห็นปลาเด้ค่ะ เมื่อหันมีผู้ชายสองคนเขาบอกว่าย่างมามันจะมีสะพานข้ามห้วย บ่มีเลยหาบ่เห็นซ้ำค่ะ ลองข้ามมันจั่งซี้ล่ะค่ะ ท่านพี่ผู้ที่เพิ่นเก็บเห็ดนำกันดู๋ๆนะคะ พี่เพิ่นบ่ย้านเด้นี่ ข้ามจั่งซี้ล่ะ <laughs> ดีเด้นี่มีก้อนหินให้เหยียบนี่ค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ ป่าอยู่ทางนี้เพิ่นจะมี มีห้วยมีลำธารจั่งซี้ล่ะ โอ้ เนี่ยค่ะ ลักษณะพื้นป่าจั่งซี้ มันจะเป็นพวกเห็ด เห็ดเผิง เห็ดปวก เห็ดน้ำหมาก เห็ด เห็ดแตดำไปจั่งซั้นค่ะ คันเป็นลักษณะป่าจั่งซี้ จะบ่มีหูหนู คันแม่นเห็นนี่ก็คิดว่าฟลุกเต็มที่นะคะ มันจะมีพวกเห็ดแม่ไก่ เห็ดเนื้อไก่ไปจั่งซั้นค่ะ แต่คันเป็นจั่งซั้นเด้อค่ะนะ เป็นเครือเป็นหยังจั่งซั้นน่ะ จะมีอยู่เห็ดหูหนู แต่ว่าหนามเขียงหลายเหลือเกินก็เลยบ่ลอง ก็บ่ลงไปเบิ่งดอกค่ะ จักแม่นเสียงหยังค่ะ เขียดก็บ่แม่น รึแม่นเสียงเขียดบุค่ะ ยุงก็เริ่มมีแล้วเด้อค่ะ บ้านเมืองนี่คันอากาศอุ่นขึ้นมาแหน่เนี่ย ยุงก็หลาย เหี้ยนก็หลาย โอ้ เสียงเขียดแน่นอนเลยค่ะ เซาฮ้องแล้ว บางหม้องที่เป็นมีกบน่ะ กบหลายหลายเด้อค่ะ นั่งโคโมอยู่กบน่ะ โอ้ ลักษณะป่าเป็นแบบนี้ จะพ้อหยังแน่น้อ มีป่าให้มาย่างเลาะหลายแล้วเด้อค่ะ พ้อป่าใหญ่อีกหลายนี่ก็เป็นอีกป่าหนึ่งค่ะ เสียงเขียดคักๆเลย อันนี้เป็นซากของเห็ดแม่ไก่เด้อค่ะ Hen of the Wood นะคะ Hen of the Wood the Wood the Wood เนี่ยค่ะ สองซากเลย พุ่นอีก ที่แบบบอกนะคะ อีกหกเจ็ดเดือน จังจะมีเห็ดแม่ไก่นี่ให้เก็บค่ะ เป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ บลูเบอร์รี่ป่า ยุงเริ่มมาแล้วค่ะ บินว่อนเลยยุงน่ะ คันมียุงแล้วมัน มันบ่เป็นตาย่างโลดเด้ค่ะ จั่งซี้ล่ะพันช่วงเห็ดหลายพันมียุง กัดว่าซั่นกัดเจ็บ จนเป็นจ้ำเลือดเด้อค่ะ เออ ดินเพิ่นเป็นสีแดงปานดินลูกรัง แปลกประหลาดเนาะค่ะ ดินเป็นสีแดง โอ้ เสียงห่านอยู่หนองใดน้อค่ะ อันนี้ก็เราก็เคยมาป่านี่ ก็เลยบ่ทันรู้ว่าทางใดเป็นทางใดกันย่างเดาเอาค่ะ เนี่ยคันเป็นลักษณะขอนจั่งซี้ในช่วงพวกเห็ดแม่ไก่เห็ดเนื้อไก่ออกน่ะค่ะ เห็นขอนจั่งซี้ต้องรีบฟ้าวย่างมาเลย อิหยังน้อนี่ค่ะ อ๋อ หน่วยโอก คือจะบ่เนี่ยเบิ่งออกเลยบ่มีดอกหูหนู อยากไปเบิ่งพระทางพู้นห่าแม่นมีเห็ดหลินจือน่ะค่ะ แต่ว่ามาหกแท้ค่ะ งานเงาไม้จั่งซั้นน่ะค่ะ ในเมืองนี่มักจะมีเห็ดหลินจือ ขาวนี่เป็นซากเห็ดเนื้อไก่ค่ะ Chicken of the Wood นะคะ อันได้ยินเสียงโตนน้ำตาบบัดหนึ่ง จักแม่นปลาหรือแม่นกบบุค่ะ เว้ย ธรรมชาติเพิ่นอิสระคัก พู้นน่ะ สามโตค่ะ อยู่หม้องพู้นอีกฝูงหนึ่งค่ะ เออ <laughs> บ่ย้านคนเด้อค่ะ โอ้ บ่แล่น บ่ บ่หนีเลยค่ะ เฮ้ย นี่ล่ะค่ะ แนวมาพ้อย่างมาตั้งไกล ย่างมาตั้งโดนนี่ล่ะค่ะ <laughs> เบิ่งขนาดฝนตก ขนาดฝนตกติดกันสองมื้อ ยังแข็งอยู่จั่งซี้ค่ะ เนี่ย ยังบ่เน่าเด้อค่ะใช้ได้อยู่ ดอกน้อยๆพวกนี้ก็เอาไปได้ ซึ่งอันนี้บ่มีทางที่จะใหญ่ นี่แหละค่ะดอกที่สองที่มาเห็นมื้อนี้ หมายถึงเห็ดนะคะ อันแรกเนี่ยเป็น เห็ดเจลลี่แห้ง เฮ้ยอันนี้ก็ยังดี คันพ้อนะคะ ปีนี้ผู้ใดพ้อน่ะเก็บโลดเด้อค่ะ อย่าอย่าจะเอาไว้ว่าให้เพิ่นใหญ่ไปในปีหน้า บ่มีทางที่จะใหญ่ไปในปีหน้าคิดว่าจั่งซั้นเด้อค่ะ แต่ก็บ่แน่เพิ่นอาจจะใหญ่ไปหน้าแต่ว่าที่เบิ่งเบิ่งแล้ว นั่นอีกดอกหนึ่ง นี่ยังดีใจเด้เป็นคนที่มักดอก เป็นคนที่มักเห็ดเอ่อเห็ดขาเชื้อเนี่ยมักมักค่ะ นี่ นิ่มนิ่ม พุ่นน่ะ พากันลอยอยู่หั่นหงส์โอ๊ยห่านค่ะบ่มี บ่มีหงส์ค่ะ แล้วค่ะ Chicken of the wood ค่ะ คิดว่า หล่นมาจากหม้องเป็นฮอยนั่น แน่นอนเลยค่ะ สระแล้วเด้อค่ะ บู๊ย บู๊ยเสียงเพิ่นแหมค่ะ <laughs> โอ้ยเสียงลอยน้ำพู้นน่ะ ปาบปาบอยู่ค่ะย่างเกือบอ้อมสระแล้วจนอยากไห้ค่ะ ยังบ่ทันเห็นหูหนูอยู่ แต่ว่าเห็นเห็ดฆ่าเชื้อนี่ไปเบิ่งก่อนนะ ก็ดีใจหลายค่ะเพราะว่าเป็นเห็ดที่ ที่ต้องการ เนี่ยค่ะดอกเบิ่งดูดอกนี่เพิ่นเพิ่นหล่นลงพู้นน่ะ พู้นน่ะค่ะ เน่าเลย เบิ่งดอกนี้กันนะค่ะ เหี่ยอยู่ หักอยู่ในน้ำก็มีค่ะพู้นน่ะ น่ะค่ะเบิ่งดูอุ้ยเสียดายเดะ นี่ค่ะดอกนี้ยังใช้ได้อยู่ โอ้ย เสียดายเด้เดี๋ยวจะชี้ให้เบิ่งค่ะ แต่ว่าดอกนั่นนั่นตามสีนั่นดอกนั่นยังนะคะดอกนั่นน่ะ โอ้ยหน่อไม้ก็หาบ่เห็น เนี่ยค่ะ เบิ่งดู แต่เสียดายหลายเน่าเลยเพราะเพิ่นแช่อยู่ในน้ำมาโดนเบิ่งดูค่ะเสียดายเด้ อันนี้อีกค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะนั่นอีกแต่ว่าดอกนั่นติค่ะนั่นน่ะดอกนั่นน่ะ คิดว่าดอกนั้นจะยังดีๆอยู่ ดึงมากันนะ ดึงได้บ่บุค่ะ ลองดึง ดึงขอนมาก่อนเด้อค่ะ เสียดายหลาย เนี่ยค่ะดอกเนี่ย ที่ว่าดอกนี้ใช้ได้อยู่ อีหลีค่ะ นั่น ยังบ่เสียค่ะ แห้ง คุณน่ะ เนี่ยใช้ได้อยู่ค่ะ ยังบ่เน่านะ เสียงห่านตัวค่ะ คุณน่ะ บู๊ย เบิ่งดูค่ะ เล่นน้ำอยู่ตามตามอยู่ ธรรมชาติดังคัก <laughs> ป๊าด ผู้ใดเคยเห็นห่านเล่นน้ำบ่ค่ะ ดังคักอีหลีเด้อตามตามอยู่ค่ะ มึงดูดอกนี่ มึงดูค่ะเป็นตาเสียดายคักบ่คะ มึงดู โอ้ย เสียดายเด้ เอ๊ะ เสียแล้วค่ะ เสียดายหลาย เสียดายคัก บ่แม่นดอกน้อยๆค่ะ โอ้ย เสียดายหลาย มึงดูค่ะพุ่นน่ะ คันอยู่ในงาไม้นี่บ่บ่เน่าเด้ค่ะเห็ดอันเนี้ย แต่คันหลุดออกจากงาแล้วเน่าโลด อันอันดอกที่เน่าวังหนึ่งหันนั่นเพราะว่าเพิ่นไปจมอยู่ในน้ำ เฮ้ยยังมีอีกอยู่ค่ะ ว่างนี่กัน เนี่ย เออเอาบ่ได้ดอก นี่ค่ะ เนี่ย นั่นน่ะ นั่นน่ะค่ะ ดอกใหญ่เด้นั่น เอาบ่ได้เพราะว่าเป็นน้ำ ว้าย อันนี้อีก เฮ้ย เสียดายเด้ เพราะว่าบ่รู้จักป่านี่แหมค่ะ เหรียญหยังนอเนี่ยค่ะ เหรียญหยังเนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะดอกนี่ เสียบ่นอ หยิบขึ้นมากันนะ อุ๊ยยังบ่เสียค่ะ นี่ ยังบ่เสียเด้อค่ะเนี่ย แต่ว่าแช่อยู่ในน้ำน้ำสกปรกบ่เอาไปดอกค่ะ อันนั้นแม่นเหรียญหยังบุค่ะ โอ้ย ดอกนั่นแหม <laughs> มึงดูไปเกิดอยู่ไสโอ้ย ฮ้องหยังน้อยะพอเอ้ย <laughs> เสียงเพิ่นน่ะ อันเนี้ยนุ่มแล้วค่ะ บ่เก็บก็ก็อันเหี่ยวทิ่มซื่อๆค่ะ อื้อขมเป็นตาหน่ายเลย จะเอาไว้เมื่อตอนยามเมือเมืองไทย นี่ค่ะ <sighs> เก็บ โอ้ย ยังกรอบอยู่ มือเหี่ยวผู้เฒ่า เป็นยาเบิดค่ะ ดอกน้อยๆก็ได้ แถมเอาไปลับมีดได้นำค่ะ อยู่สูงนั่น เอื้อม ยื้อเอาก่อนค่ะ ยื้อ อันนั้นต้องเอาไม้มาต่อย เอาบ่ถึงค่ะ หลายจั่งซี้ ถึงมักเอิ้นว่าเห็ดแสนปม หลายอีหลีเป็นปมน้อยๆเต็มอยู่ค่ะ อันนั้นจะลองเอาไว้จั่งซั้นเบิ่ง ถ้าเบิ่งว่าจะใหญ่บ่ คันบ่ลืมเด้อค่ะ เว้าไปจั่งซี้น่ะ ตอนยังบ่ทันลืม พอลืมมาน่ะ ลืมคาวเลยค่ะ บ่ได้มาเบิ่งซ้ำ เป็นอันว่ามื้อนี้ได้เห็ดยาฆ่าเชื้อดอกบ่งาม ห้าหกดอกค่ะ แล้วก็มีเท่า แล้วก็หูหนูบ่งามปานใดเท่านั้นล่ะค่ะ ย่างโดน ย่างจนเมื่อยจนล้าค่ะ นี่ล่ะค่ะ คันบ่มีน่ะ ย่างจั่งใดก็บ่มีค่ะ ให้ย่างเบิดมื้อเบิดคืนก็บ่มี บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอาไว้ถ้าเบิ่งคลิปหน้า หรือว่ามาย่างเลาะเล่นมาหาเบิ่งป่าใหม่เนาะค่ะ เลาะหาเบิ่งป่าใหม่ก็สิได้รู้ว่ามีป่าใหม่อีกป่าหนึ่ง ใหญ่เด้อค่ะป่านี่ ใหญ่แล้วก็เบิ่งลักษณะตามพื้นป่าเนี่ยจะต้องมีพวกเห็ดเผิ้งน่ะหลายอยู่ค่ะ นั่นล่ะอีก สามสี่เดือนจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง พู้นล่ะค่ะ เดือนประมาณเดือน เดือนกันยาพู้นเด้อค่ะ บัดนี้จั่งสิมาเลาะเบิ่งหม้องนี้ใหม่ เพราะว่าตอนนี้มาเลาะเบิ่งแล้วมันบ่มีหยัง มาเสียเวลาเสียเที่ยวซื่อซื่อแล้วก็ไกลนำค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ